หายใจหายคอแทบไม่ทันสนุกมากเลยนะ น้องสาว โอเคครับ ยังอยู่กันถึงด้านนี้ สวัสดีด้านนี้ ด้านบนส่งเสียงกันได้ไหมครับ เย้ top spender ฝั่งนี้ยังมีแรงนะครับ ยังมีแรง โอเคอ่ะขออนุญาตพูดคุยเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ต่อไปมาในส่วนของอุ๊ยสวัสดีค่ะ และนี่คือ โฟร์ อีฟสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนหน่อยลูกยืนยืนซะหน่อยมา
อามายืนค่ะ
ยืนยืนด้วยกันหมดเลยลูกมาเอ
สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
อถูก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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้เรามี Hot to Hot
Yeah
แล้วก็ได้เข้าชิงเนาะแต่ทีนี้อยากรู้มากกว่าว่า
ใช่ค่ะ
ปีนี้จะได้เจออะไรจาก โฟร์ อีฟ บ้างหลังจากนี้
โห ก็
เอาจริงปะคะโดนหมัดฮุกเมื่อกี้หนูไปต่อไม่เป็นแล้วตอนนี้
ปีนี้นะคะ
ไม่เนียน อ่ะสักหน่อยสักหน่อยให้พี่แฮนสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็เอ่อ actually ปีนี้นะคะเราเรามี plan ไว้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม โฟร์ อีฟ กันเยอะ ๆ นะคะ ไม่เหงาแน่นอนค่ะ โฟร์ อีฟ มาเรื่อย ๆ แน่นอนค่ะ
เออแล้ววันนี้เขามาเป็นลุคแบบขาวล้วนเออแต่ว่าแอบเผ็ดนิดนึง เพราะว่า hot to hot เนาะเนาะจริง โอเค ประมาณนี้มีใครอยากพูดคุยอะไรอีกไหมคะ
พัน
พันอ๋อโอเค พันอยากพูดคุยอะไรกับพี่ครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เห็นพี่เจฟขึ้นจอ พี่เจฟหล่อมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลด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 เออ
แซวแซว
เนี่ยแหละบรรยากาศของวงการเพลงไทยเราก็ชื่นชมกันแบบนี้แล้วเนาะโอเคอ่ะปรบมือให้เจ็ดสาว โฟร์ อีฟ ครับ อุ๊ย